เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup สิบเอ็ดนาฬิกาสามนาทีนายกรัฐมนตรีขอบคุณ ห้าสิบหก บริษัทธุรกิจประกันวินาศภัยไทยสนับสนุนรัฐบาลในการควบคุมบรรเทาสถานการณ์โควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่อง สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีธนกรวังบุญคงชนะโฆษกศบศ.ปลื้มคนละครึ่งเฟสสามเสียงตอบรับดีทะลุ ยี่สิบหก ล้านคนแล้วหวังเพิ่มกำลังซื้อให้กับประชาชนตามแนวคิดของนายกรัฐมนตรี สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสี่นาทีวิสารสสพรรคเพื่อไทยซัดพรรครัฐบาลแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นเกมการเมืองเล่นละครแบบลับลวงพรางตบตาประชาชนเป้าหมายหลักคือไม่ต้องการแก้ไข ล่าสุด สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบหกนาทีสองสามีภรรยาเจ้าของตึกย่านสวนมะลิเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายร้องขอความเป็นธรรมหลังถูกสำนักเขตสั่งให้รื้อถอนอาคารโดยมิชอบ เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup